ในการศึกษาบาลีต่อจากนี้ไปเนี่ย สิ่งที่จำเป็นและขาดไม่ได้ก็คือพจนานุกรม แล้วก็พจนานุกรมหลักที่เราจะใช้ต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คือพจนานุกรม บาลีไทย นามศัพท์ กริยาขยาตกริยากิจของพระมหาไพโรจน์ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามีทั้ง ส่วนที่เป็นนาม นะส่วนที่เป็นนามแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นคำกริยา แล้วก็สิ่งที่เราจะศึกษากันก่อนเนี่ยก็คือคำนาม ทีนี้เวลาเราเปิดคำนามขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเจอ เขาเรียกว่ามีสัญลักษณ์ต่างๆที่เขาจะใช้ เป็นตัวบอก ในการเรียนภาษาบาลีซึ่งเราจำเป็นจะต้องรู้ซึ่งสัญลักษณ์อันนั้นเนี่ย มันก็จะอยู่ด้านท้ายนอกจากว่าเราจะได้ความหมายแล้วและได้ศัพท์แล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาดูตรงนี้อันนี้ เขาเรียกชนิดของคำนะ เป็นแบบไหน ซึ่งเราก็ลิสต์ออกมาได้แล้วเนี่ย ตามนี้ก็คือปุงอิดนปุงวินิบาตอุ อันนี้ก็คือลิสต์มาเบื้องต้น นะ ปุงนี่ก็มาย่อมาจาก ปุงลิง ที่แปลว่า เพศชาย แล้วก็อิดก็ย่อมาจาก อิทธิลิง ก็คือเพศหญิง แล้วก็นปุง ก็คือนปุงสกลิง ก็คือ ไม่ใช่เพศชายแล้วก็ไม่ใช่เพศหญิง นะ วิก็ย่อมาจากคำว่า วิเศษณะ นิบาตก็เป็นชื่อเต็มอยู่แล้ว ส่วนอุก็ย่อมาจากคำว่าอุปสรรค เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะ ให้ สังเกตก็คือว่า อันนี้เป็นส่วนของนามนะส่วนของกริยายังไม่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นอยากจะให้เห็นว่า ศัพท์นามของภาษาบาลีเนี่ย มีเพศ ก็คือประกอบไปด้วย3ตัวก็คือ ปุงลิงเพศชายอิทธิลิงเพศหญิงนปุงสกลิง ไม่ใช่เพศชายไม่ใช่เพศหญิง